สวัสดีครับ พี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ โอ้ บ่ได้มาไหลมองโดนพี่น้อง ลมหนาวครับ หนาวคักหนาวแน่ครับ ลมครับ ลมมาได้สองสามมื้อแล้วครับ มื้อนี้สิไคๆ แน่พี่น้อง บ่าวด่อนครับ มารอบแลงครับ รอบแลง รอบ 3 โมงแลงครับ บ่าย 3 แล้วครับ นี่บ่าวด่อนเอามองสามชั้นไปคือเก่าแล้วครับ 18 12 6 ครับ หาปลามากินแลงพี่น้อง บ่ได้กินปลาหลายมื้อครับ ลมหนาวมาแล้ว โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับ ว่าสิมาจอบปลาในก็จอบบ่ได้ ลมครับ ใกล้สิวันศีลแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็วันศีลใหญ่ครับ ปลาในบ่แน่อาจมาครับ ปลาในครับ เพราะว่าเพิ่นสิมักมาวันใกล้วันศีลแล้วครับ 13 14 ค่ำแล้วครับ ส่วนมากเพิ่นสิมาก่อนครับ แลงบ่าวด่อนเพิ่นสิมาจอบลองเบิ่งครับ เผื่อปลาในมาพี่น้อง เฮือก็บ่หลายลำดอกพี่น้อง ไหลมองอยู่นี่สี่ห้าลำครับ ปลาก็มีแต่พวกปลาเปี่ยนครับ ปลาบ่แซ่บครับ ปลาเปี่ยนก็เป็นปลาบ่แซ่บพี่น้อง ปลาเปี่ยนสู้ปลาปากบ่ได้ครับ ปลาปากสิมันกว่าปลาเปี่ยนครับ ปลาเปี่ยนมันโตแปรโพด โตแปรแล้วก็ก้างหลายครับ ลุงมองบ่าวด่อนครับ มีอยู่สามลำครับ ไหลมองมื้อนี้ บ่าวด่อนก็หางก็มาครับ ไปพี่น้องค่อยไปลุ้นนำบ่าวด่อนครับ บ่าวด่อนสาวขึ้นเฮือครับ ว่าบ่าวด่อนสิได้จักโตครับรอบนี้ครับ ไปพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น ถึงเวลาลุ้นครับ มันหมานเด้อ จะเท่า เท่าเริ่มหลายแล้ว ปลาใหญ่มาดึกให้แน่ ตัวแรกแหกหมาน ตัวแรกแหกหมาน แหกหมานแล้วพี่น้อง แหกหมานแล้ว นั่น ตัวสองแล้ว ตัวสอง สองแล้วพี่น้อง สองแล้ว สาม สาม นั่น ตัวสามมาแล้ว โอ้ เธอเห็นตัวสาม สามตัวแล้ว สามตัวแล้วพี่น้อง หาตัวสี่มาดิ ตัวสี่ ตัวสี่ นั่น ตัวสี่มาแล้ว ตัวสี่มาแล้วพี่น้อง ตัวสี่มาแล้ว นั่น ตัวห้า ตัวห้า หาตัวแล้ว หาตัวแล้ว มีอีกบ่ มีอีกบ่ โอ้ ยังนี่ โอ้ งามาอีกแล้ว สิหมดแล้ว โอ้ หก โอ้ สองตัว เจ็ดตัวแล้วพี่น้อง เจ็ดตัวแล้ว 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 ที่แปดบ่มีบ่ ก็สิเบิดแล้ว เบิดพอดี เบิดแล้วครับ ได้แปด ได้เจ็ดตัวพี่น้อง เจ็ดตัว เจ็ดตัว มีแต่ปลาเปี่ยน ปลาอื่นบ่มีเลยครับ มีแต่ปลาเปี่ยน ปลาบ่แซ่บพี่น้อง ปลาบ่แซ่บ ปลาเปี่ยน ปลาเปี่ยนก็คือปลาตะเพียนแหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แซ่บ ปลาเปี่ยน ปลาเปี่ยนแปครับ มันตัวแปโพด มันบ่มันพี่น้อง คือปลาปากบ้านเฮานี่แหละครับ ปลาตะเพียนครับ แต่ว่าตะเพียนหางแดงนี่แซ่บพี่น้อง แต่ว่าปลาเปี่ยนนี่หางแดงคือกัน แต่ว่าบ่แซ่บ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องตัวนี้ พอแล้วแลงอยู่ดอก พอได้ปิ้งครับ พอได้ปิ้ง ข้างหน้าเฮาสิเป็นแก่งหินครับพี่น้อง ไหลอยู่กลางน้ำครับ คันกู้ซ่านี่เฮาสิก่อเลยครับ ก่อก้อนหินใหญ่เลยพี่น้อง ก้อนเท่าภูเขาดิข้างหน้านี่ครับ หินแก่งเหรอครับ แก่งหินเหรอครับ ฟังเสียงน้ำพี่น้อง ไหลพัดแก่งหินครับ กู้ซ่านี่เฮาของแน่ๆ ของก้อนหินแน่ๆครับ เอาเลยเจ็ดตัวพี่น้อง พอได้ปิ้งกินแลงครับ โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้นำนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปครับพี่น้อง